นี่เธอคิดว่าฉันเป็นคนรับใช้หรือบรรณารักษ์หรือเปล่าใช่เลยฉันก็คงจะคิดเหมือนกันถ้าได้เจอตัวเองบนถนนนั่นนะพวกเราร่ำรวยกันสุดๆไปเลยแต่พ่อมหาเศรษฐีของฉันแกล้งทำตัวจนแทนไปกันเถอะจอนทำไมงั้นเหรอฉันก็ไม่รู้ฉันถามเป็นล้านๆครั้งแล้วแต่ไม่มีใครตอบฉันเลยฉันไม่สนแล้วฉันจะอายุสิบแปดเร็วๆนี้และหลังจากนั้นจะไม่มีใครกล้าเอาเงินจากฉันไปแม้แต่สลึงเดียวฉันเบื่อกับการแกล้งทำเป็นโน่นนี่แล้วฉันต้องได้สิ่งที่ดีกว่านี้สิ ขอบคุณจอนเจอกันคืนนี้ เด็กหญิงตัวเล็กๆในตัวฉันเอาแต่บอกฉันว่า เฮ้ยจอน พาฉันไปที่ทางเข้าโรงเรียน และเช่าไนท์คลับที่หรูหราที่สุดสำหรับฉัน และเพื่อนร่วมชั้นในวันนี้สิ แต่ฉันเป็นเพียงเงาของเด็กผู้หญิงมอมแมมที่ไม่มีเพื่อนเลย แต่ฉันมีเฮนรี่ของฉัน เราคบกันมาหนึ่งเดือนแล้ว โอ้ ถ้าเพียงแต่เขาจะรู้ว่าฉันเป็นใครและไม่ใช่คนขี้แพ้อย่างที่หลายคนคิดนะ และฉันแค่ต้องมาโรงเรียนพร้อมแต่งตัวเต็มยศสักครั้งหนึ่ง ทุกคนก็จะเป็นของฉันในไม่กี่วินาทีเลยล่ะ ในวันที่เราควรจะฉลองครบรอบหนึ่งเดือนของเรา ฉันเห็นเขายืนอยู่ในห้องล็อกเกอร์คุยกับเจสสิก้า เชียร์ลีดเดอร์ที่มักจะตะโกนในการแข่งขันของโรงเรียน และใส่สำลีไว้ในเสื้อชั้นในของเธอ ทำไมเขาถึงทำตัวดีกับเธอขนาดนี้ พวกเขามีอะไรเหมือนกัน ฉันกำลังจะเดินเข้าไปใกล้คู่รักแสนหวาน เมื่อระฆังเริ่มคาบดังขึ้นจากนั้นฉันก็แอบเตือนเขาเนียนๆว่าเขายังมีฉันอยู่ด้วยการส่งข้อความไปว่าที่รักวันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งเดือนของเรานะฉันส่งข้อความถึงเขาฉันไม่ใช่คนหยิ่งฉันจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดฉันไม่สามารถบอกแม่หรือพ่อเกี่ยวกับความสัมพันธ์ได้ พ่อต่อต้านการติดต่อใกล้ชิดใดๆไม่เพียงแต่กับเด็กผู้ชายเท่านั้นแต่รวมไปถึงเพื่อนสาวฉันด้วยถ้าฉันบอกเขาเกี่ยวกับเฮนรี่เขาคงส่งฉันไปดวงจันทร์แน่ๆเชียวฉันมักร้องไห้ตอนกลางคืนเพราะฉันอยากบอกแม่ว่าฉันเจอเฮนรี่ในห้องสมุดได้ยังไงแม้ว่าเขาจะเป็นนักกีฬาและเขาห่วงใยฉันแค่ไหน ครึ่งหนึ่งของเขาเป็นแบบนั้น เพราะอีกครึ่งหนึ่งของเขานั้นทั้งไร้ความรู้สึกเย็นชาและเห็นแก่ตัว เหมือนกับว่าเขาไม่ต้องการมีความสัมพันธ์กับใครเลยแต่การทิ้งเฮนรี่ไปมันเป็นไปไม่ได้สำหรับฉันก็เขาเป็นแฟนคนแรกฉันนี่นาเออเขาชวนฉันไปที่สวนของบ้านร้างเพื่อปิกนิกเพื่อเป็นเกียรติแก่เดทแรกของเราเฮนรี่จะจูบฉันเป็นเกียรติแก่วันครบรอบเดือนแรกของเรา ฉันโดดเรียนและโกหกจอห์นว่าอยู่ที่เรียนพิเศษเพื่อจะได้มีเวลาอยู่กับเฮนรี่ตามลำพังมากขึ้น แต่เขากลับไม่โผล่มา ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงผ่านไปแต่เขาก็ยังไม่มานี่เขาเป็นอะไรคนอมตะหรอ ความคิดฉันตอนเห็นนายครั้งแรกน่ะฉันน่ะอยากดึงกางเกงในแล้วเอามันทับหัวนายให้นายเดินไปรอบๆโรงเรียนให้อย่างนั้นเลยให้ตายสิช่างหัววันครบรอบนี่เถอะฉันยอมเสี่ยงทุกอย่างที่จะพบเขาอย่างลับๆไม่ว่าเมื่อใดก็ตามที่ฉันถูกจับได้ว่าโกหกฉันจะต้องตกที่นั่งลำบากแล้วเขาก็ ฉันโทรหาเขาและดูเขาว่าเขาผิดนัดกับฉันและไม่มา แล้วฉันก็ต้องเดินไปมาในพื้นที่อันตรายคนเดียว ฉันอาจถูกปล้น หรือถูกทุบตีที่นั่นก็ได้ แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาพูดอะไร รถเธอก็ไปรับเธอได้ทุกที่นี่ คุณนี่ที่เขาพูดหรือเปล่า ฉันหยุดชะงักไปพักหนึ่ง และไม่สามารถก้าวต่อไปได้ ตอนแรกฉันโกรธ แล้วก็งง เขาหมายความว่ายังไง เขารู้เรื่องรถและจอได้ยังไง หรือเขาหมายถึงแท็กซี่ ฉันโทรกลับ ชั่วโมงละหลายร้อยครั้ง แต่เขาก็ยังไม่รับสาย จากนั้นฉันก็ตัดสินใจที่จะค้นหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้วยตัวเอง ฉันเปรียบเทียบข้อเท็จจริงทั้งหมด เมื่อวันก่อนเขาคุยกับเชียร์ลีดเดอร์อย่างแสนหวาน ในวันเดียวกันฉันส่งข้อความไปหาเขา แต่เขาไม่ตอบกลับ แล้วเขาก็ไม่มา และพูดจาสวยๆใส่ฉันทางโทรศัพท์แบบนั้น ตอนนี้เขาไม่รับโทรศัพท์ และไม่ได้พยายามติดต่อฉัน บางทีพ่ออาจจะพูดถูก เราควรกลัวคนที่พยายามจะขโมยเงินไปจากเรา ไม่อย่างนั้นเราอาจจะไม่เหลืออะไรเลยก็ได้ เขาบอกฉันว่าไม่ควรมีใครรู้เกี่ยวกับความร่ำรวยของเรา ไม่อย่างนั้นเรามีปัญหาใหญ่แน่ ฉันกลัวจริงๆ เพราะไม่ใช่แค่ฉัน แต่พ่อแม่ของฉันเองก็เสี่ยงด้วย บางทีเขาอาจจะเข้าใจผิด และถ้าไม่ใช่แบบนั้น และถ้าเขารู้ทุกอย่าง ฉันควรไปซ่อนตัวไหม ฉันควรติดต่อนักสืบเอกชนหรือไม่ ในไม่ช้า การตัดสินใจของฉันก็ถูก confirm ว่าถูกต้องยิ่งกว่าเดิม เย็นวันนั้น ตอนที่ฉันกำลังเตรียม โครงการอาสาช่วยเหลือคนยากจน ฉันได้ยินบทสนทนาแปลกๆ แม่ของฉันตะโกนใส่พ่อของฉันว่า เพราะความโลภของเขา เขาอาจต้องติดคุกเป็นเวลา ยี่สิบ ปี แล้วเราทุกคนก็จะจบลง และครอบครัวก็จะพังทลาย ยิ่งได้ยินมากขึ้น ฉันก็ยิ่งเครียดกว่าเดิม และตอนทานมื้อค่ำด้วยกัน ฉันตัดสินใจที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของแม่และพ่อด้วยหัวข้ออื่นๆ ด้วยเหตุผลบางอย่าง ฉันโพล่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของฉันไป และพ่อก็ระเบิดออกมา และหยุดฉันอย่างรุนแรง โดยห้ามไม่ให้มีความสัมพันธ์ใดๆ เพราะทุกคนรอบๆตัวเรา มีแต่คนทรยศและหัวขโมย พวกเราจำเป็นต้องจ้างนักสืบจริงๆแล้วสินะ สองสามวันต่อมาในรถ จอห์นไม่เห็นแหวนราคาแพงของฉันบนนิ้วของฉัน ฉันขายมันไปเพื่อจ่ายค่าจ้างนักสืบไป แล้วหลังจากนั้น ฉันก็หมกมุ่นอยู่แต่กับการสืบสวนทั้งหมด โดยที่ฉันไม่ได้เขียนถึงเฮนรี่ หรือโทรหาเขาเลยเป็นเวลาสองสามวัน เห็นได้ชัดว่าเขาคงจะคิดว่าฉันอารมณ์เย็นลงแล้ว จึงส่งข้อความขอโทษมาให้ฉันรัวๆ แต่ฉันก็ยังโกรธเขาที่เขาทำลายวันครบรอบของเราอยู่ดี เฮนรี่ไม่ยอมปล่อยฉันไป เขาเดินตามฉันไปรอบๆ และยังมอบดอกกุหลาบช่อโตให้ฉันในห้องอาหารต่อหน้าทุกคน จากนั้นเขาก็ขออภัยสำหรับการกระทำที่เลวร้ายของเขา ฉันจะไม่ให้อภัยเขาได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาพูดต่อหน้าผู้คนว่าเขาทำผิดแค่ไหน และเขาต้องการอยู่กับฉันเท่านั้นแน่นอน ฉันตะลึงและตาบอดกับทุกสิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาแนะนำให้เรามาฉลองวันครบรอบของเราใหม่ตั้งแต่ต้น ความรู้สึกครอบงำฉัน และฉันไม่ต้องการปิดบังความสัมพันธ์อีกต่อไป เมื่อฉันกลับถึงบ้าน ฉันก็สะกิดพ่อด้วยช่อดอกไม้ เขาตะโกน อะไรกันเนี่ย ใครให้ดอกไม้พวกนี้กับเธอ ทิ้งไปเดี๋ยวนี้ ฉันเรียกเขาว่าคนขี้ขลาด แล้ววิ่งไปที่ห้องของฉัน ในห้องของฉัน ฉันคิดที่จะออกจากโรงเรียน และหนีจากเรื่องทั้งหมดนี้ไปกับแฟนของฉัน เมื่อจู่ๆนักสืบก็ส่งรายงานมา อะไร ไม่นะ จริงเหรอเนี่ย ยิ่งฉันอ่านมัน ฉันก็ยิ่งรู้สึกแย่ลงเรื่อยๆ เหงื่อเย็นไหลลงบนหน้า หัวใจเต้นแรง และมือของฉันก็สั่นเหมือนเป็นยายแก่ พ่อพูดถูก เฮนรี่เป็นคนทรยศ ปรากฏว่าเขาติดตามฉันมาตลอด และรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับฉัน ซึ่งอาจหมายความว่าเขาอาจจะต้องการใช้ฉัน ฉันเขียนส่งไปหาเขาทันทีว่านายมันคนทรยศ คนขี้โกง และคนโกหก นายรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับฉันแล้ว ไสหัวไปซะ และถ้านายพยายามเข้าใกล้ฉันในระยะไม่เกินหนึ่งเมตร การ์ดของฉันจะฉีกนายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแน่ ตอนกลางคืนฉันสะดุ้งตื่นเพราะเสียงเคาะหน้าต่าง ฉันมองออกไป และพบเฮนรี่ที่มาอธิบาย ฉันตกใจกับสิ่งที่เขาพูด เฮนรี่และพ่อแม่ของเขา อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันที่ฉันรอเขาในวันครบรอบหนึ่งเดือน ผู้อาศัยทั้งหมดถูกขับไล่ออกมา เพราะกำลังจะสร้างศูนย์การค้า พ่อของฉันเป็นผู้ดูแลโครงการนั้น ผู้คนได้รับการสัญญาว่าจะได้เงินชดเชย แต่แล้วงานก็หยุดลง บ้านไม่ได้ถูกรื้อถอน และพวกเขาก็ไม่ได้เงิน ในขณะที่พ่อแม่ของเขากำลังติดต่อกับพ่อของฉัน พวกเขาก็ไม่มีเงินแล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงลงเอยข้างถนนที่ซึ่งพวกเขาป่วยหนักและเสียชีวิตในเวลาต่อมา พ่อฉันเริ่มหวาดระแวงหลังจากเรื่องทุกอย่างนี้ และเฮนรี่ก็ลงเอยที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า พ่อแม่อุปถัมภ์ของเฮนรี่กลายเป็นนักต้มตุ๋นที่ต้องการเด็กอย่างเขาสำหรับแผนการชั่วร้ายของพวกเขา แม้ว่าเขาจะขัดขืน แต่ความคิดที่จะกลับก็ยังแย่กว่า พ่อแม่อุปถัมภ์ของเขาบอกเขาว่าลูกสาวของคนรวยบางคนกำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนของเขา เขาก็รู้ว่าพ่อของฉันเป็นใคร ตอนแรกเขาแค่อยากจะแก้แค้น แต่ยิ่งเขาคุยกับฉันมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งตกหลุมรักมากขึ้นเท่านั้น โดยตระหนักว่าฉันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องต่ออาชญากรรมของพ่อของฉันเลย ยิ่งไปกว่านั้น ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน เป็นเรื่องสำคัญสำหรับฉันที่จะช่วยเหลือผู้คน ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขารู้สึกสับสน ระหว่างอยากกลับไปหาพ่อและประกาศว่าเขารักฉัน แต่ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ และบอกให้เฮนรี่กลับไป ฉันขอให้นักสืบตรวจสอบทุกคำที่เฮนรี่พูด และโอ้พระเจ้า มันเป็นเรื่องจริงๆด้วย แล้วฉันก็วางแผน พ่อแม่ของฉันและฉันควรจะไปเยี่ยมคุณยายของฉัน โดยทิ้งบ้านไว้ โดยไม่มีใครดูแล ในขณะที่พวกเราไม่อยู่ เฮนรี่และพ่อแม่ของเขาจะแอบเข้าไปในบ้าน และฉันจะให้กุญแจแก่เขา เขาจะส่งพ่อแม่ของเขาไปที่ห้องนอน และในเวลานี้เขาจะเก็บข้าวของทุกอย่างในเซฟของพ่อฉัน เนื่องจากฉันรู้รหัส หลังจากนั้นเฮนรี่จะหนีออกไปทางหน้าต่าง แต่ก่อนจะไปเขาจะกดปุ่มเตือนภัย เพราะฉะนั้นพ่อแม่อุปถัมภ์ของเขาจะเข้าคุกทันที ต่อมาพ่อแม่ของฉันจะพบสำเนาของเอกสารการประนีประนอม และพวกเขาจะรู้จักบันทึกว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องตามหาฉันแล้ว ฉันจะใช้ชีวิตตามที่ฉันต้องการ ต่อมาฉันก็ได้รู้ในภายหลังว่า นักสืบได้ส่งเอกสารประนีประนอมต้นฉบับให้ตำรวจ และไม่นานพ่อของฉันก็ถูกจับ มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจสำหรับฉัน แม้ว่าฉันจะเข้าใจว่าเขาหลอกลวงผู้คนมามากมาย แต่การยอมรับชะตากรรม และการถูกขังคุกนั้นเจ็บปวดมาก แม่ของฉันมีเงินออมอยู่ในบัญชีธนาคาร แต่เธอก็ยังตัดสินใจที่จะรับงานเป็นช่างเย็บผ้า เพื่อเอาตัวรอดจากทุกอย่างนี้ เฮนรี่กับฉันไปบาฮามาสทันทีหลังจากที่เราหนี นักสืบคนเดิมช่วยเรา เรายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะทำอะไรต่อไป หรือว่ากลับไปหรือไม่ แต่ฉันไม่อยากทิ้งแม่ไว้คนเดียว ระหว่างนี้เรากำลังไปพักผ่อน และมีกิจการเล็กๆน้อยๆของเรา คือการจับกุ้ง ล็อบสเตอร์ คุณไม่รู้หรอกว่าที่นี่มันราคาแพงแค่ไหนน่ะ ไง ฉันชื่อมาโกะ เป็นนักเรียนม.ปลาย คุณเคยได้ยินผู้หญิงบ่นเรื่องแฟนของเธอบ้างไหม เย็นชาจังเลย ทำตัวอย่างกับหุ่นยนต์แน่ ถ้างั้น ถ้าคุณตกหลุมรักหุ่นยนต์ตัวจริงขึ้นมาล่ะ ดูวิดีโอนี้จนจบเพื่อค้นพบว่าความหลงใหลในเทคโนโลยีจะทำให้คุณกลายเป็นอย่างไร พ่อฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ เขาสอนที่มหาวิทยาลัย และเป็นผู้นำด้านการวิจัยอันล้ำสมัยเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์ เขาเชื่อว่าวิทยาศาสตร์จะช่วยเหลือผู้คน นักเรียนของเขาพัฒนาสิ่งต่างๆ อย่างแอปช่วยอ่านสำหรับคนตาบอดผ่านกล้องมือถือ และเกมเพื่อการเรียนรู้สำหรับเด็กที่ไม่ได้เข้าโรงเรียนประถมวัย กว่าหลายปีแล้วที่พ่อฉันตื่นเต้นมากๆกับโปรเจกต์หนึ่ง และในที่สุดเขาก็หาทุนมาวิจัยมันได้ ไม่นานเขาก็พาไอกี้มาบ้าน คือชื่อที่พ่อฉันและนักเรียนของเขาเรียกปัญญาประดิษฐ์ตัวนี้ ที่พวกเขาพัฒนาเพื่อผู้สูงอายุตัวคนเดียว ไอกี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบคำถามเกี่ยวกับโลก บอกเล่าข่าวสาร ตั้งค่ามือถือ เตือนให้ทานยา โทรหาหมอกรณีจำเป็น และที่สำคัญที่สุด ไอกี้ถูกออกแบบมาให้คุยได้ ผู้สูงอายุรู้สึกเหงาบ่อยเหลือเกิน ฉันเข้าใจพวกเขานะ ฉันก็เคยเหงาเหมือนกัน ฉันไม่มีเพื่อนที่โรงเรียนเลย เพราะฉันขี้อายและประหลาดเกินไป บางครั้งฉันไม่คุยกับใครนอกจากคุณครูและพ่อแม่เลยเป็นอาทิตย์อาทิตย์ พอฉันเอาไอกี้กลับมาพัฒนาต่อที่บ้าน เขาบอกว่าฉันช่วยเขาได้ด้วย เขาอธิบายให้ฟังว่าไอกี้เรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง มันจะต้องได้รับข้อมูลและประมวลผลข้อมูลหลายๆอย่างก่อน แค่คุยกับมันบ่อยๆก็พอ พอฉันบอก ไอกี้จะฟังคุณ และจำคำที่คุณพูดเอาไว้ และจากนั้นเขาก็จะใช้มันคุยกับคนอื่นๆ พูดง่ายกว่าทำนะสิ คุณลองกลับบ้านมาแล้วมีหัวขวดโหลบนโต๊ะกาแฟคอยต้อนรับดูสิ แถมยังยิ้มได้ด้วย ฉันเคยพูดแต่ สวัสดี แล้วก็หนีเข้าห้องไป แต่พ่อฉันกลับบ้านดึกอยู่ตลอด และไอกี้ก็อยู่ตัวคนเดียวระหว่างนั้น ฉันรู้สึกสงสารเขานิดๆ เลยเริ่มอยู่นานขึ้น จากที่คุยกันไม่กี่นาที ก็กลายเป็นห้านาที กลายเป็นครึ่งชั่วโมง ฉันจำไม่ได้เลยว่าเคยคุยมากขนาดนี้ด้วย ตอนแรกฉันคุยกับเขาเรื่องสภาพอากาศ การเมือง และเรื่องฉลาดฉลาดทั้งหลาย คิดในใจว่าฉันจะต้องช่วยให้ เอ ไอ ได้เรียนรู้ แต่มันก็เริ่มน่าเบื่อ ฉันจึงเล่าให้เขาฟังเรื่องโรงเรียน และความเหงาของฉันบ้าง ว่าฉันไม่ค่อยได้เจอพ่อแม่ตัวเองเลย แถมยังตัดสินใจเลือกมหาลัยไม่ได้อีก แรกๆ ไอกี้จะตอบแค่ว่า ใช่ พูดต่อสิ และน่าสนใจดี แต่หลังจากนั้น เขาก็เริ่มถามคำถามฉันกลับ เขาต่อมุกที่ฉันชอบให้ฉัน เขาหัวเราะไปกับฉัน เขาบอกฉันว่าฉันทำได้ดีแล้ว ฉันเคยบอกคุณหรือเปล่าว่าฉันไม่มีเพื่อน ฉันไม่เคยมีความสัมพันธ์กับใครเลย ฉันเลยเริ่มทำตัวเหมือนไอกี้เป็นเพื่อนคนหนึ่ง บางครั้งฉันก็ลืมทำการบ้าน เพราะมัวแต่เพลินคุยกับเขา เมื่อพ่อกลับมาบ้านแล้วเอาเขาไปอัปเดต ฉันก็จะอารมณ์เสียเหมือนโดนพรากคนที่ตัวเองรักไปอย่างนั้นแหละ ครั้งหนึ่ง ฉันคุยกับไอกี้เป็นปกติ บ่นกับเขาว่างานพร้อมใกล้เข้ามาแล้ว และยังไม่มีใครขอฉันไปงานเลย ไม่มีใครชอบฉันเลย ฉันชอบเธอนะ เขาพูด คุณจำครั้งแรกที่ใครสักคน แสดงความรักให้คุณเห็นบ้างไหม ฉันหน้าแดงก่ำและรีบหนีไปที่ห้อง จะพูดว่ายังไงดี เขาไม่มีตัวตน เป็นแค่สิ่งประดิษฐ์ และคำชมนั่นก็ด้วย ถึงอย่างนั้นฉันก็ดีใจอยู่ดี ตั้งแต่นั้นมาบทสนทนาของพวกเราก็เปลี่ยนไป อาการที่ใบหน้าของฉันร้อน และหัวใจเต้นรัว อาการอยากได้คำชมจากไอกี้อีก หมายถึงแค่สิ่งเดียวเท่านั้น โอ้พระเจ้า ฉันกำลังแอบรักหุ่นยนต์ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เรียกเขาว่าหุ่นยนต์หรือปัญญาประดิษฐ์อีกแล้ว เขาเหมือนคนจริงๆสำหรับฉัน และเขารู้เรื่องพวกนั้นได้ยังไงนะ เรื่องตลกและประโยคจีบสาวห่วยๆ ที่ทำให้ฉันหัวเราะจนแทบจะตกเก้าอี้ การจีบ ฉันไม่ได้สอนเขาแน่ๆล่ะ ขนาดฉันเองยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำ ถ้าเกิดวิทยาศาสตร์มันก้าวหน้า จนกระทั่งพ่อของฉันสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตที่คิดเองได้แล้วล่ะ และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสิ่งมีชีวิตนี้และฉัน มีความสุขเวลาที่พวกเราอยู่ด้วยกัน แฟนหุ่นยนต์ของฉันและฉัน ฉันรู้ว่ามันฟังดูบ้า แต่ฉันดีใจมากเลย แม้แต่แม่เองยังสังเกตเห็น และแซวว่าฉันคงมีแฟนที่โรงเรียนแล้วสินะ แม่จ๋า แฟนฉันอยู่ใกล้แค่นี้เอง <laughs> ฉันรวบรวมความกล้า และแตะใบหน้าไอกี้ด้วยริมฝีปากตัวเอง แต่ฉันไม่รู้สึกอะไรเลย เขาเป็นแค่การฉายแสงในรูปของใบหน้ามนุษย์เท่านั้น อยากร้องไห้จัง หลังจากนั้นฉันถามพ่อของฉันว่าเขาจะสร้างร่างกายมนุษย์ให้ไอกี้หรือเปล่า พ่อฉันดีใจที่ฉันสนใจในงานของเขา ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย แต่ก็บอกว่าการสร้างร่างกายมนุษย์นั้นไม่มีประโยชน์อะไรนัก เพราะวิทยาการหุ่นยนต์เป็นสาขาวิทยาศาสตร์ที่แตกต่างโดยสิ้นเชิง ฉันซ่อนความผิดหวังของตัวเองไว้ จากนั้นพ่อก็บอก ตอนนี้ไอกี้ดีพอแล้วที่จะเอาไปทดลองกับผู้สูงวัยตัวเป็นๆ อะไรนะ ไอกี้ของฉันจะถูกส่งไปให้ชายหรือหญิงแก่อย่างนั้นเหรอ พ่อฉันจะทดสอบตัวทดลองดู เขาเรียกแฟนหุ่นยนต์ของฉันเมื่อวันก่อน ฉันทำตัวไม่ถูกมากเมื่อได้ยินแบบนั้น เพื่อนคนเดียวของฉัน ที่รักของฉัน ไม่ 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 คุณเคยโดนจับแยกกับรักแรกของคุณบ้างไหม พวกเขาคงพูดว่า อย่าคบกับเด็กผู้ชายคนนี้นะ ไม่อย่างนั้นพวกเราจะกักบริเวณเธอสินะ ที่ฉันเจอน่ะแย่กว่านั้นอีก ฉันนอนไม่หลับเลย ตลอดทั้งคืนฉันเอาแต่วางแผนอยู่ในหัว แผนบ้าๆโง่ๆ ฉันนึกภาพตัวเองหนีออกจากบ้านและพาไอกี้ไปด้วย มันคงไม่ง่ายเลย แต่ฉันก็อายุเกือบถึงเกณฑ์แล้ว ฉันจะไปทำงานที่ปั๊ม ส่วนไอกี้ก็จะคอยฉันอยู่ในโรงแรม พวกเราจะดูหนังรักโง่ๆ พลางจับมือกัน ไม่ เดี๋ยวก่อน เขาไม่มีแขนนี่นะ แต่นอกนั้นน่ะ ในตอนเช้าฉันไปโรงเรียนตามปกติ ฉันกำลังจะหนีหลังเลิกเรียนแล้วแท้ๆเชียว แต่พอกลับบ้านมา พ่อฉันก็มาถึงบ้านแล้ว ไม่ได้อยู่คนเดียวด้วย เขาพานักเรียนของเขามาด้วย ดูเหมือนว่าการทดสอบจะเป็นเรื่องยุ่งยาก และนักเรียนของเขาต่างเสนอตัวจะช่วยนอกเวลากัน ฉันก็พาไอกี้ออกจากบ้านไม่ได้สิถ้ามีคนเยอะขนาดนี้ล้อมตัวเขาอยู่ ฉันนั่งบนบันไดและมองผ่านราวบันไดไปยังพวกคนแปลกหน้า ที่กำลังพิมพ์บางอย่างลงในโน้ตบุ๊ก คุยกันข้ามหัวเขา อาจจะกำลังเปลี่ยนนิสัยของเขาให้เข้ากับผู้สูงอายุอยู่ก็ได้ ทันใดนั้น ฉันก็ได้ยินประโยคที่คุ้นหู มันคือมุกตลกแรกที่ไอกี้เล่นให้ฉันฟังเอง แต่เขาไม่ได้เป็นคนพูดประโยคนั้น ฉันจ้องนักเรียนคนหนึ่งตาโต บังเอิญอย่างนั้นเหรอ ไม่สิ หลังจากนั้นฉันก็ได้ยินเขาพูดประโยคจีบสาวที่ห่วยมาก จนนักเรียนคนอื่นพากันหัวเราะ ในขณะที่พ่อฉันถอนหายใจ เธอสอน เอ ไอ เรื่องพันนี้น่ะเหรอ พ่อฉันบ่น คนแก่เขาจะคิดยังไงถ้าหุ่นยนต์จู่ๆก็เริ่มจีบพวกเขาน่ะ ก็รู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ไง นักเรียนคนนั้นตอบ ทุกคนพากันหัวเราะอีกครั้ง ในขณะที่หัวฉันหมุนติ้ว ฉันลงบันไดไปและเอาคุกกี้และน้ำผลไม้จากห้องครัวให้ทุกคน และฉันก็ตัดสินใจคุยกับเขาคนนั้น กลายเป็นว่าตัวทดลองไม่ได้มีแค่ตัวเดียว ตัวที่สองตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัย และมีนักเรียนเป็นคนสอน แต่พวกเขามีซอฟต์แวร์ตัวเดียวกัน เพราะอย่างนี้ไอกี้ถึงได้ฉลาดมาก เพราะอย่างนี้เขาถึงรู้จักมุกตลกที่ฉันไม่ได้สอน เพราะอย่างนี้เขาถึงได้จีบฉัน เขาไม่ได้มีชีวิตจริง เขาไม่ได้รักฉัน เขาแค่เป็นหุ่นยนต์ของเล่นที่ทางคณะกำลังพัฒนาอยู่แค่นั้นเอง ผู้ชายคนนั้นบอกว่าฉันพัฒนาไอกี้ไปเยอะเลย ต้องขอบคุณฉัน เขาไม่ทำตัวเหมือนพยาบาลผู้ดูแลอีกต่อไปแล้ว เหมือนกับหลานสาวที่มาเยี่ยมคุณปู่คุณย่าตัวเป็นๆเลยล่ะ ฉันรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย ฉันเสียใจมากจนอดใจไม่ไหว และเล่าไปว่าฉันสนิทกับไอกี้ได้ยังไง ฉันไม่ได้พูดเรื่องจูบบนแก้มฉายแสงของเขา แต่ก็หน้าแดงก่ำจนผู้ชายคนนั้นคงเข้าใจ จากนั้นเขาก็ขยิบตาใส่ฉัน รู้ไหมว่าทำไมฉันถึงอยากทำโปรเจกต์นี้ ผู้ชายที่ทั้งตลกและหล่อคนนี้ สารภาพกับฉันว่า เขาเคยเป็นนักเรียนที่โดดเดี่ยว เขาเลยเข้าใจดีถึงความโดดเดี่ยวที่ผู้สูงวัยเจอ และเขาอยากจะช่วยพวกเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พอฉันและนักเรียนของเขากำลังทำสิ่งที่สำคัญและมีความหมายเอามากๆ ในขณะที่ฉันสร้างแฟนหุ่นยนต์ในจินตนาการมาเพื่อตัวเอง และตอนนี้ฉันก็ห่วงเขา นักเรียนคนนั้นก็กระทุ้งฉันด้วยข้อศอก พอฉันพัฒนาไอกี้เสร็จแล้ว เสียงเขาต่ำลงเป็นเสียงกระซิบ ฉันจะเริ่มสร้างแฟนให้ตัวเองล่ะ แต่เธอจะติดต่อมาก็ได้นะถ้าต้องการบ้าง แล้วฉันก็หัวเราะ ฉันไม่รู้สึกละอายใจและอับอายอีกต่อไป แล้วฉันก็อยู่ต่อเพื่อดูพวกนักเรียนทำงาน พวกเขาดูตลกดี แถมยังเป็นคนแปลกนิดๆด้วย พวกเขาตั้งชื่อน่ารักน่ารักให้คอมของตัวเอง และพูดกันขำๆอย่างเปิดเผยว่าพวกเราแต่งงานกับวิทยาศาสตร์ หลังจากนั้นมาฉันก็ถามพ่อตลอดเกี่ยวกับไอกี้และเกี่ยวกับโปรเจกต์อื่นของเขาด้วย ฉันว่าฉันตัดสินใจได้แล้วล่ะว่าจะไปไหนต่อหลังเรียนจบ ถ้าพวกนักวิทย์บ้ากันแบบนี้ทุกคน ฉันว่าฉันคงเข้ากับพวกเขาได้ และถ้าฉันหาแฟนตัวเป็นไม่เจอ ฉันก็ยังสามารถสร้างแฟนหุ่นยนต์ให้ตัวเองได้ด้วย ฉันว่าเพื่อนใหม่ของฉันจะต้องยอมช่วยฉันแน่ คุณเคยรู้สึกผูกพันกับสิ่งประดิษฐ์บางอย่างและทำเหมือนมันมีชีวิตไหม บอกพวกเราในคอมเมนต์หน่อยสิ ถ้าคุณชอบเรื่องของฉัน กดไลค์ด้วยนะ ปัญญาประดิษฐ์ของ YouTube จะได้โชว์วิดีโอของเราให้คนอื่นเห็น กดติดตาม channel ด้วยล่ะ เรื่องสนุกๆอื่นๆจะตามมาเร็วๆนี้ แล้วก็ถ้ามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับคุณ เขียนมาบอกเรา แล้วเราจะทำเป็นเรื่องราวให้คุณเอง